สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจองวัคซีนโควิดได้แล้วที่เซเว่นห้างดังร้านสะดวกซื้อทั่วกรุงเทพเริ่มพรุ่งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม นายนพดล เดชอุดม ประธานคณะผู้บริหารด้านความยั่งยืนองค์กรบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดพร้อมด้วยนายอานัท เมฆไพบูลย์วัฒนา รองประธานคณะกรรมการบริหารของบมจ.ทรูคอร์ปอเรชั่นเข้าร่วมการแถลงข่าวระบบลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิดไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกรุงเทพมหานครและภาคีเครือข่ายเพื่อให้ประชาชนลงทะเบียนจองวัคซีนในการรับบริการฉีดวัคซีนณหน่วยบริการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลในการนี้เครือ ซี พี โดยบมจ. ซี พี อ จะเปิดให้บริการรับลงทะเบียนเพื่อจองสิทธิ์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาในพื้นที่กรุงเทพรวม สามพันสามร้อยสิบสี่ สาขาซึ่งคาดว่าจะเริ่มเปิดให้บริการได้ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ โดยขอให้ประชาชนที่ต้องการจะลงทะเบียนที่เซเว่นขอให้ตรวจสอบสิทธิ์ของตนเองก่อนและนำบัตรประชาชนพร้อมโทรศัพท์มือถือไปแจ้งที่เซเว่นได้ทุกสาขาพนักงานเซเว่นจะอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนจองสิทธิ์ฉีดวัคซีนสำหรับบุคคลทั่วไปผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยร่วมใจ ดอท คอม หรือช่วยดำเนินการให้ในกรณีที่ไม่สามารถดำเนินการเองได้เพื่อให้ประชาชนสามารถลงทะเบียนได้อย่างทั่วถึงในทุกพื้นที่นอกจากนี้ได้นำความเชี่ยวชาญของบริษัทในเครือคือกลุ่ม True ที่มีการดูแลลูกค้ากว่า สามสิบ ล้านคนมาช่วยสนับสนุนผ่านระบบ call center ช่วยให้คำแนะนำปรึกษาให้พี่น้องประชาชนสามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์ฉีดวัคซีนได้ทั่วถึงมากที่สุดทั้งนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่าสำหรับความร่วมมือดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและภาคีเครือข่ายทางภาครัฐและเอกชนอาทิธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนและบริษัท ไอ บี เอ็ม ประเทศไทยจำกัดร่วมพัฒนาระบบไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้การสนับสนุนฐานข้อมูลสำหรับพัฒนาระบบหอการค้าไทยสนับสนุนด้านการประสานความร่วมมือกับผู้ประกอบการและภาคีเครือข่ายในการรับลงทะเบียนจองสิทธิ์ฉีดวัคซีนผ่านร้านสะดวกซื้อซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มเซ็นทรัลกรุ๊ปร่วมให้บริการรับลงทะเบียนณร้าน Family Mart และ Top Daily บริษัท Big C Super Center จำกัดมหาชนณร้านมินิ Big C บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดและ True Corporation จำกัดร่วมให้บริการณร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากค่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ True ดี แท็ก และ เอ ไอ เอส ผนึกกำลังกันเข้ามาเป็น call center โทร หนึ่งห้าหนึ่งหก รวม สี่ร้อยห้าสิบ คู่สายเพื่อตอบทุกคำถามที่ประชาชนสงสัยเกี่ยวกับการลงทะเบียนฉีดวัคซีนในครั้งนี้ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาของทุกวันขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ